皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไป เราจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้น โดยไวยากรณ์ของคลิปนี้ก็คือ นามหนึ่ง วะ นามสอง です
นามหนึ่ง วะ นามสอง ですか คำนามหนึ่ง วะ คำนามสอง です คำช่วยวะ วะ มีหน้าที่ชี้ให้เห็นคำนามที่อยู่ข้างหน้า เป็นประธานของประโยค เมื่อผู้พูดต้องการจะพูดเรื่องอะไร ก็จะใช้คำนามนั้นตามด้วย วะ และตามด้วยประโยคที่ต้องการ
ยกตัวอย่างเช่น
私はリーです。ฉันคือลีค่ะ。私はエンジニアです。ฉันเป็นวิศวกรค่ะ
คำนามหนึ่ง วะ คำนามสอง ですか คำช่วยวะ เป็นคำช่วยที่ชี้ให้เห็นว่า คำนามที่อยู่ข้างหน้า เป็นหัวเรื่องของประโยค เมื่อผู้พูดต้องการจะพูดเรื่องอะไรก็ใช้คำนามนั้นตามด้วย วะ และตามด้วยประโยคที่ต้องการ ですか เป็นคำช่วย กะ ใช้เมื่อผู้พูดรู้สึกไม่แน่ใจ หรือมีความรู้สึกสงสัย ต้องการแสดงคำถาม กะ เป็นคำช่วยที่ใช้เติมข้างหลังของประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธ เพื่อทำให้ประโยคนั้นเป็นประโยคคำถาม การออกเสียงให้ออกเสียงสูงที่ท้ายประโยค
ยกตัวอย่างเช่น
あなたは先生ですか？คุณคือคุณครูใช่ไหมคะ ลีさんは学生ですか？คุณเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับไวยากรณ์คลิปนี้ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจสามารถทบทวนไวยากรณ์คลิปนี้ได้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ。